ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีแมวบางปูนกรุบกรุบเนี่ยโมเดอร์ซีจึงจรูกจึงจรูกขาหมู ภาษาเขมรนะ จึงจรูก ภาษาไอ้ไทยขาหมู มาเด้ออัญญา อัญญาพี่ยุพี่ยุวันดีมากินขาหมูกันเด้อวันนี้นะย่างขาหมูกัน เออ ใช้เวลานานอยู่นะสองชั่วโมงนู่นนะ เออหิวข้าวจน ป้าใหญ่ก็มาเด้อป้าใหญ่มากินขาหมู พี่หนิงเด้อมาเด้อ นั่ง เล่นกัน นี่ก็พระสวามีนั่งรอขาหมูแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วกินเสร็จเรียบร้อยไปเก็บสตรอเบอรี่ในสวนหลังบ้านนี่ ได้แค่นี้แหละเพื่อนๆ มีไม่เยอะ มีพอกิน มีแค่นี้ก็มาอวด บางคนเขาก็ว่าเนาะไอ เขาปลูกได้สวยกว่านี้ยังไม่มาอวดเลย อันนี้คือเป็นความภูมิใจของพี่สาก็เลยอยากอวดนะเพื่อนๆ ปกติก็ ปลูกก็ไม่ค่อยได้กินหรอก เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแล มัวแต่ทำงาน ส่วนมากอะเอางานไปก่อน ก็มีอยู่พักนี้แหละได้ดูแลสวนบ้างอะไรบ้างไป วนไป ก็ชีวิต เยอรมัน ทำไปอยู่ไปกินไป เนาะเพื่อนๆทุกคน เก็บได้พี่ก็ไปตัด ทำเอ่อ ใส่น้ำตาล ให้ สามีกินคนเดียวพออิ่ม พี่สา ไม่ค่อยเท่าไหร่ กินบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าต้องให้สามีอิ่มก่อนนะ ต้องให้ลูกให้สามีอิ่มก่อนแล้วเราค่อยแทะเล็มทีหลังก็ได้เนาะเพื่อนๆ
นั่งเก็บสตรอเบอรี่ไปด้วย ปลูกเองก็ สบายไม่มีสาร หล่นเองจิ๋ว จิ๋ว แจกให้หมด นี่เปรี้ยวกำลังอร่อย
อุ้ย อันนี้ใหญ่ดี อันนี้ กินได้ชอบกินเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย เออลูกที่ยังไม่สุกมันก็ยัง มีอยู่เนาะ ก็ยังพอพอได้กิน เพราะว่า เราไม่ได้ปลูกเป็นสวนก็เขาเมื่อมีเนื้อที่นิดเดียวแล้วก็ ปลูกพอได้กินค่ะ ปีนี้ ก็มีอีก ยังดิบๆอยู่ ยังไม่สุก